แม็กชูสองนิ้วสิคะ <laughs> แม็กบอกไม่สู้แล้ว
หมูใส่ถาดยังไม่ได้เอามาเลย แกเขินนะดิ
กินขนมไหวไหมขนมยังไม่กินเลย
ทำไม
กับ พนักงานช่วยถือน้ำมา แกเขินต้องถือถาดนี้มาด้วย
อันนี้
แม็กเอากุ้งหรือเปล่าแม็ก
ทุ่มเทว่าก
แกกินสองตัวเนี่ย
ใครใส่
เอ้า
ต้องกิน
อย่างไม่ต้องเพิ่มนะครับเดี๋ยวเรา
ค่ะ <laughs>
ไอ้แม็ก
อะไร
ไม่ใช่เนี่ยมาม่ากินไหม อิ่มแล้วแล้วใครล่ะไปเอามาม่า
ไอแม็ก <laughs>
รู้คำตอบไปเลยเรียกไอ้แม็กก่อนแล้ว <laughs> ไปไหนครับ
หืม ไปไหน
ที่รักย้ายไปนั่งกับมิงว่าจะได้ถ่ายรูปได้สะดวก
ไปเอาขนม
นั่งครับนั่งครับ
มีไปเอาขนมแล้วไปคนเดียวก่อนเอาขนม
เอา
อะไรน้องแม็ก
ไปเอาขนมนะ
ไปเอาขนมกับพี่มิงไง
ไปคนเดียวก็ได้
เอามาฝากด้วย
แอปเปิลกับแอปเปิล
ไม่
no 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 no
พี่มิ้งถือมาแล้ว ระวังระวังเขาเดินออกมาจากประตูนะ
ดูเฮียฉันนะคะ
โอ้
ดูดูเฮียฉันนะคะ ดูเฮียแมวนะคะ เบิ้งเบิ้งเบิ้งอันนี้จานเฮียแมวค่ะจานเฮียแมว
มาบงมาเบิ่งอะไรล่ะ
เบิ้ง
ไปกันเลยสองคน ไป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 กับพี่มิ้งกันก่อน
ไม่เอาอะไรกันเนาะ
คุณแม่เอาข้าวเหนียว
หนึ่ง
หลบก็ได้ นู่นหลบข้างหลังนะ
เอากี่อัน
ของแม่ไม่ใช่ของพ่อ
หนึ่ง หนึ่งอัน
พอวะล่ะ
หนึ่งอันหนูต้องเดินหลายรอบอ่ะ
อืมเดินสิบรอบอ่ะ
สอง
<laughs> อย่าคิ้ว